เงินเดือนเอาไว้ใช้หนี้ โอ ที เอาไว้เติมเกมตาม โอ้ย ย้อนเบาเบาเบาย้อนย้อนย้อนอย่าอย่าอย่าพิวอย่าสั้นนะ โอ้ยมีใคร อ้อยมาแล้วหลบมวยพระเอกมาอ้อยมาจังหวะนี้มันกดแข็งไปหนึ่ง step วิ่งเข้าไปครับอลัมวิ่งมาใส่แวน stun ให้แวน stun ให้จังหวะนี้ลาวิวลูดยับลาวิวลูดยับแวนล่วงไปแล้วหนึ่งนะคะตามมาเลยรอเลี้ยวรอเลี้ยวซัดลาวิวไปเป็นไงค่าแก้แค้นให้พวกเจ้าแล้ว ไปครับ ห้าสามศูนย์ห้าห้าสองห้าสามศูนย์ห้าห้าสองสตันอะไรเนี่ย ฝนตกหนักมากเลยทุกคน
No.
พี่ต่องก็ส่งเล็กห้องงานเลยวะ เล่นอยู่มั้งมันมันจบเกมไม่ตรงกันนะพี่มันจบเกมไม่ตรงกันพี่ต่องดูได้อยู่เปล่าไม่รู้อะจบเกมว่าตรงกันเกือบ เกือบงง ส่งกำลังใจให้ครับน้องโต๊ดครับดาไม่บอกเลขพี่ทินรอฟังอยู่เอาบอกแล้วว่าทำไมไม่บอกอ่ะก็บอกแล้วว่า มีใครจะจับตัวโกงอะไรกันไหมคะ ตกแรงมากได้ยินเลยใช่ไหมคะพี่สาธุโอ้ได้ยินชัดขนาดนั้นเลยเหรอใช่ใช่ตกแรงมากฟังจากเสียงใน stream โอ้โหมันเข้ากันเลยเหรอ เริ่มเบาแล้วทุกคนเริ่มเบาแล้วหวังว่าไฟจะไม่ดับเด้อมาอยู่เป็นเพื่อนกันเด้อมาเล่นเกมผีแล้วฟงไฟดงไฟดับนี่หลอนน่าดูเลยนะเนี่ยแล้วเกมผีมันเล่นยังไงก็ไม่รู้อะ น้ำจะท่วมไหมเนี่ยมันจะขังแป๊บหนึ่งนะคะมันจะขังแป๊บหนึ่งอุ้ยไม่ได้เลือกตัวเหรอ เอา
อันนี้เพิ่งรู้เหรอพี่ดา
อืม ถ้ากดให้คนอื่นก่อนจะกลับจะเป็นอย่างเงี้ยประจำเลย ความตลกของของของการ stream คืออะไรรู้มะเขาเรียกอะไรแม้แต่ไอด้ายังไม่เห็น stream ตัวเองเลย <laughs> ทุกคนเข้าใจปะ หา stream ตัวเองไม่เจอประจำเอานึกว่าจะเล่นแวนบอลไม่ได้จิ้มอะไรเลยอะมันเลือกเองอะทุกคน อย่าจุยจุงเบย ไฟดับขึ้นมานี่สะดุ้งเฮือก
โอ้เจอทั้งอารัมทั้งโอเมนเลยนะ
มาห้าทุ่มกว่าแล้วเสียงดังแม่ด่านะ <laughs> น้องบอกน้องเจลยิ่งเสียวๆอยู่ เดี๋ยวจะเอาแวงแบกแรงคอนให้ดูสู้ๆนะคะเอาแวนม้วนหน้าไปยิง แวนว่าแม่นไวโอก็จะเร็วบอลน่ะ
ลาได้
โชว์เทพแวนหน่อยครับจัดไปครับ
ไอ้ไหวไหม
โอ้ โอ้ยสำลัก เอาพี่ไม่ลงหรอกต้องมาทั้งอำเภอถึงจะเอาลงนะแวนตัวเนี้ย เย็บตายยืนนี่แบบว่าหลังป้อมไปสักห้าเมตรได้เกมรูปแบบไหนก็สามารถชิงได้เสมอ มาช่วยป่าเหรอคะ
ใช่ใช่เลยผมช่วยช่วยพี่ได้ไม่รู้พี่ดา
ป่าใครป่าคือใครอ่ะ ชื่อคุ้นๆนะดาไอดีใครวะไอดีใครวะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยเคยเคยเล่นด้วยกัน อื
ไม่รู้ว่าผมจำไม่เก่ง
ม นิกใช่ไหมใช่นิกไหม
ไม่ใช่พี่ลิงไม่เล่นอ้อยแน่
อืม เฮ้ยฟิกว่ะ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 
ไม่ตัดติด ไม่ตัดติด
อันติเออเดินไปเดินไปใกล้ๆได้นะเดิน
ผมไม่
<laughs> เขาเรียกเขาไม่เรียกว่าอันติอัดหน้าไง ไอ้ระดา อุ้ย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 สตันสตันโอ้ยโอ้ย
เนี่ย
ทำไมตายง่ายจังเลย เหมือนแบบว่าอันนี้สะกิดหน่อยก็ร่วงแล้วอะ อ่ะป้อมไม่ด่างอยู่เหรอ เอายังอยู่เหรอแปลกใจ น่าจะน่าเนี่ยเนี่ยถ้าไปไม่ทันเนี่ย โอเคเขายอนไปไหนแล้วว่าเกิดยังเอ๊ะ
ยอนที่ว่าเห็นมากลางเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
มียอน เมื่อกี้มีลาวิวด้วยไม่ใช่เหรอสองคารี่
ใช่ใช่ ตาจับเลย จับแล้วนะไม่มีอะไรแล้ว บังให้บังอันตีลาวิวให้
ลาวิวปาด
เขายิงแดงอยู่นะ
อ้อยตบตายเลยแบบเนี้ย
ยกนะผมไม่มีว้า
สตันให้ เอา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 มาเหรอมาเหรอมามาเหรอ นึกว่าจะไปแล้ว ได้ยินเสียงพี่ดากระสะดุ้งตื่นเลย <laughs> ยังขำน้องชานเมื่อคืนไม่หายเลยพี่ดาเขาพูดเก่งเนาะ การนอนเป็นเรื่องของผู้ใหญ่คนยังเด็กอยู่ก็นอนตีสามได้หรือนอนเช้าน้องเจ็ดอ้วก ว่าตายแน่เลย <laughs> ไม่น่าขิงเลย เออ
ตายไงพี่ด้า
อ๋อหลับ
ใช่ตายไง
ไม่ใช่หรอกไอ้นี่ไง ช่วยโปรโมทให้สปอนเซอร์ จะเล่นมุกจะเล่นมุก เว็บบนเข้าครับเว็บบนเข้าครับ อย่าขยี้อย่าขยี้ โอ้ย ย้อนเบาเบาเบาย้อนย้อนย้อนอย่าอย่าอย่าพิวอย่าสั้นนะ ไม่มีใครอันติตรงนี้หรอกไม่รู้หรอกว่าไอ้ได้อยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้หรอกเอาบอกโอ้ยเออมันจะฟิวแต่ซันไปบอกมันจะฟิวแต่ซันไปบอก มันไม่รู้หรอกว่าไอ้ได้บอกตรงนี้เดี๋ยวคนจะเสียงดังเลยเขาแล้วติดแก้มครับ
เยี่ยมล้ม
โอ้ย ยืนหลบก่อนยืนหลบก่อน มันมีทั้งย้อนทั้งลาวิวเลยเอออ่ะเห็นไหมไม่มีไม่มีอ่ะได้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 เชียวโดนนั่นน่ะ โดนแล้วแต่เลือดเติมเต็มแล้ว อุ้ยตายวะอุ้ยตายวะ อ๋อหลับ
ลงมาสิ
เกี่ยงนี่เอื้อ มาแล้ว มันกำลังไหลลาวิวกำลังไหลเมื่อกี้อะไรอ่ะอ๋อหลับ ไปแล้วโอ้โห เออคราวนี้ไม่รอด flicker ก็ไม่มี มันดังไหมคะตีสี่ก็ดูได้ครับว่าสั้น เพราะพี่ก็ไม่ได้นอนอยู่แล้ว หัวเราะอะไรกันอ่ะอือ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 อ่ะลิงร่วงเต็มหน้าเลย สนับสนุนท่านอนโดยที่นอนโลตุส หลับสบาย
คิดเยอะจังอะเราอะ
หลับแล้วตื่นยินดีคืนเงินสปอนนี่พรีเซนเตอร์โดยพี่ลิงนี่ ลิงบอก <laughs> ใครเล่นลิงอะ แต่เขาไปทั่วหมดทุกเพจแหละ
จับแล้วนะ จับสองจับใส่ผมหมดแล้วนะจับหมดแล้ว สองจับเลยวงมันก็จับแล้ว
อ้อยมาแล้วหลบหน่อยพระเอกมาอ้อยมาจังหวะนี้มันกดแข็งไปหนึ่ง step วิ่งเข้าไปครับอัลลัมวิ่งมาใส่แวน stun ให้แวน stun ให้จังหวะนี้ลาวิวลูดยับลาวิวลูดยับแวนล่วงไปแล้วหนึ่งนะคะตามมาเลยรอเลี้ยวรอเลี้ยวซัดลาวิวไปเป็นไงข้าแก้แค้นให้พวกเจ้าแล้ว
จับผมก็หมดเลย
สนับสนุนไฟนี้เลย <laughs> อะไรดีวะ ไม่รู้คิดไม่ทันเงินเดือนเอาไว้ใช้หนี้ โอ ที เอาไว้เติมเกมอ้าม เป็ดเยอะน่าดูแล้วเราอ่ะ
ต้องรีบถามเลยใช่ไหม
นี่มันคือเล็ดมะม่วงดอง <laughs> ฟักมะม่วงดองตาแม่ชะลุ่ง <laughs> อมแล้วนุ่ม
ถอดไป
จุ่มแล้วกลืนไม่ลง
จับแล้วนะ
<laughs> ใครจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้ที่นอนโลตุสคนต่อไปตีห้าเลยพรุ่งนี้จะได้ลาหยุด แล้วพรุ่งนี้ก็บอกว่าทุกคนโอ้ยขอพักหน่อยเถอะ
พี่ดาก็ไปเหมือนกันใช่ไหม
งานเข้างานเข้า ต้องถ่ายงานถ่ายงานบนที่นอน <laughs> ถ้า
พรีเซนเตอร์ที่นอนซะแล้ว
ถ้า stream ยันตีห้านะต้องเป็นพรีเซนเตอร์ที่นอนนอนอย่างเดียว แค่แล้ว เดินไปตรงกลาง อ้อยเราคงรู้ตัวอยู่นะ อ้อยซัดไปแล้วอ้อยซัดล่วงย้อนล่วงไปแล้วอ้อยยังโหนต่ออลัมหันมาจับใครสักคนหนึ่ง พี่ โอ๊ยกระโดดนอนกระโดดนอนเป็นพรีเซนเตอร์ให้ที่นอนตาโลตุสมากัน
เจ็บหนักมาก
หลับสบายนอนและตื่นยินดีคืนเงิน ปวดหัวต้องกินยา
เอาเอา
คิดไม่ทันนะ อะไรดีวะปวดหัวต้องกินยาตาอะไรดีวะ ตาคาที่
ผมต้องห้ามเสียงดังพี่ด้าก็ชวนจะคุยให้ได้ดิ หาเรื่องต้องให้คุยดิแล้วโดนด่าด้วย
โดนทุบคาที่อยู่บ่อแน่นอน
Nope.
โอ้ว้า อันติทางหินไปหินกล้องนี้มันขวางไป โอ้ยเนาะ ชเวฟ โอ้ยลาวิวยังไม่ทันทำอะไรเลยเลือดหายไปไหนครึ่งหลอด ขอคิดสักหนึ่งชั่วโมง
ถ้าเรา
ว้าย
เขาจะจบแล้วน่ะ
ท่านอนนี้เป็นท่าพรีเซนเตอร์ที่นอนตาลาโลตุส หลับสบาย หลับไม่ฟื้น รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์
เจอคลิป
ต้มแตกสนับสนุนความแห้งโดยเครื่องซักผ้าห้าตาลุ เพื่อนบอกเดี๋ยวจะโดนดุ
ครับสู้ๆครับ
ตูจะไม่เล่นกับมึงอีก
สู้ๆครับ
<laughs> ไม่ใช่ มุกนะ มุกนะ ปวดหัวอีกแล้ว ปวดหัว เมื่อกี้ยาอะไรวะลืมไปแล้ว เอาแห้งเลยอ่ะ เราเราอาการแห้งของพวกเรานี้
สู้ๆครับ
เราจงใจแห้ง เราจงใจแห้ง เพื่อเป็นการ present ให้กับเครื่องปั่น <laughs> ฮาตาลุ